เงินก้อนพร้อมเปย์ UOB iCASH โปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง รอบบิลแรก เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กู้ได้เลย สินเชื่อ UOB iCASH นะครับ ก็เป็นสินเชื่อตัวหนึ่งที่ให้โปรโมชั่นดอกเบี้ย สอง รอบบิลแรกเนี่ยต่ำเป็นพิเศษนะครับ แต่หลังจากนั้นก็เป็นปกตินะ ก็พูดตรงๆแล้วกันนะ ซึ่งถ้าให้แนะนำนะครับ คือสำหรับคนที่เงินเดือนราว ห้าหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ย จะได้รับดอกเบี้ยที่ดีกว่านะครับ แต่เงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็สามารถกู้ได้เลยนะ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการที่มีใบจดทะเบียนตั้งมานานกว่า หนึ่ง ปีเนี่ย และมีรายได้ สองหมื่น บาทเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้เหมือนกันนะ โดยสินเชื่อเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ชอบทำเองผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยผมจะแนะนำลิงก์ให้คุณกดเข้าไปเพื่อไปลงทะเบียนในเว็บไซต์อีกทีนึง และจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ เพื่อนัดส่งเอกสารนะ อาจจะมีคนมารับหรือว่าเราต้องไปส่งเองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อน ยืม กู้ ออมนะครับ ช่องนี้ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะไม่พูดถึงสินเชื่อผิดกฎหมาย และระวังมิจฉาชีพให้ดีด้วยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกดติดตาม Facebook YouTube TikTok ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณสมัครสินเชื่ออะไรก็ตามนะ ในช่องทาง ไลน์ Facebook TikTok หรือเป็นข้อความเนี่ย คุณกำลังโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ ปกติแล้วผมจะรีวิวแนะนำสินเชื่อเนี่ย ผมจะบอกเสมอนะครับว่าสมัครผ่านช่องทางไหนนะครับ หลักๆก็จะมีผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ และธนาคารเขาจะติดต่อมาเท่านั้นนะครับ ไม่มีสินเชื่อตัวไหนสมัครผ่านข้อความ ไลน์ เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ อยากให้ระวังนิดนึงนะ ตอนนี้ผมพบว่ามีคนแอบเอาคลิปผมเนี่ยไปใช้ แล้วก็ไปทำเป็นสินเชื่อนอกระบบนะครับ ระวังด้วยนะครับนะ ผมมีอยู่ช่องทางเดียวนะครับ คือผ่อนยืมกู้ออมนะครับ เว็บอื่นอย่างอื่นเนี่ยไม่ใช่ของผมนะครับนะ ถ้าเกิดคุณเจอช่วยกด report ให้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับจุดเด่นของสินเชื่อ UOB iCASH นะครับ วงเงินอนุมัติสูงสุด สอง ล้านบาท ผ่อนชำระเป็นรายเดือนเท่าๆกันทุกเดือน คำนวณอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก เลือกระยะเวลาผ่อนคืน สิบสองถึงหกสิบ เดือน อนุมัติภายใน สาม วันนะครับ ยกเลิกวงเงินได้ภายใน เจ็ด วันไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สมมติว่าคุณได้เงินมาแล้วอะ แต่ เจ็ด วันเนี้ยคุณรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ต้องการเงินแล้ว เราไม่เอาละ ขอยกเลิกได้ไหม ได้เลยนะครับ ก็คือเหมือนกับโปะคืนไปได้ โดยที่เราไม่เสียดอกเบี้ยสักบาทเดียวนะครับ ในช่วง เจ็ด วันแรกนะ แต่ถ้าเกิดคุณไปโปะวันที่ แปด ก็ก็โดนดอกเบี้ยไป แปด วัน แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นดอกเบี้ยต้นลดดอกอะแค่นั้นเอง รายละเอียดของสินเชื่อนะครับ เป็นเงินก้อนโอนเข้าบัญชี กู้เท่าไหร่จ่ายคืนเท่านั้น บวกดอกเบี้ยนะครับ โดยจะชำระเท่ากันทุกเดือน และเมื่อจ่ายหมดแล้วก็จะจบ กู้ใหม่ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด วงเงินที่อนุมัตินะครับ สูงสุด สอง ล้านบาท แต่ขึ้นกับรายได้ของเราด้วยนะ ถ้าเกิดว่ารายได้เราสูงเนี่ยก็จะได้เยอะ วงเงินสูงสุดเนี่ย ห้าเท่าของรายได้นะครับ ดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยจะขึ้นอยู่กับว่าอาชีพเนี่ยเป็นอะไรนะครับ พนักงานประจำหรือเจ้าของกิจการรายได้ต่อเดือนด้วยนะครับ โดยดอกเบี้ยต่ำสุดเนี่ยคือ สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และใน สอง เดือนแรกเนี่ยจะมีโปรโมชั่นนะครับ ก็ตามที่เห็นด้านข้างเลยนะ ก็คือคนที่มีรายได้ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยพิเศษ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก ก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน สอง เดือนแรกนะครับนะ แต่ก็ต้องเช็คเวลาเวลาในการผ่อนด้วยนะ และดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับ คุณสามารถจ่ายโปะจ่ายปิดก่อนได้เลยนะครับ ผ่อนนานสุด หกสิบ เดือน หรือตามที่คุณต้องการเลย ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะครับ เรามาสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ผมก็จะพยายามตอบนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำว่าคุณลองเลื่อนดูก่อนนะครับ ผมอาจจะตอบของคนอื่นอยู่แล้วนะ ซึ่งคำถามเนี่ยอาจจะเป็นคำถามเดียวกับคุณนะครับ มันอาจจะช่วยคุณประหยัดเวลาในการรอผมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตอบทันทีนะครับ อาจจะ สองสาม วันตอบทีนึง หรือว่าเสาร์อาทิตย์หยุดยาวอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ตอบนะครับเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะ และยังไงรบกวนสอบถามให้มันชัดเจนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ผมจะได้เข้าใจว่าคุณถามอะไรนะ คุณสมบัติผู้สมัครนะครับ เป็นสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ รวมระยะเวลาในการผ่อนแล้ว รายได้นะครับ พนักงานประจำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป และต้องทำงานอย่างน้อย สี่ เดือน ผ่านการทดลองงานด้วย เจ้าของกิจการเนี่ยรายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไป เป็นเจ้าของกิจการมาแล้ว สาม ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนกิจการนะครับ สามารถนับอายุต่อได้เลย ถ้ากิจการยังเหมือนเดิมนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมสำหรับพนักงานประจำนะครับ ก็จะมีใบสมัคร สำเนาบัตรประชาชน เอกสารแสดงรายได้ สำเนาหน้าบัญชีสำหรับโอนเงิน อันนี้บอกนิดนึงนะครับว่าเอกสารแสดงรายได้เนี่ยก็คือสลิปเงินเดือนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเอา statement ไปด้วยก็จะดีมากๆเลยนะ สำหรับเจ้าของกิจการเนี่ยก็จะมีใบสมัคร สำเนาบัตรประชาชน สำเนาใบจดทะเบียนการค้าไม่เกิน สาม เดือน สำเนารายชื่อผู้ถือหุ้นไม่เกิน สาม เดือน สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง หก เดือน สำเนาหน้าบัญชีสำหรับโอนเงินนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะสินเชื่อหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่มีการติดต่อผ่านข้อความ ไลน์ Facebook TikTok เลยนะครับ ถ้ามีติดต่อมาอย่างที่บอกเนี่ย หรือว่าขอเอกสารผ่านทาง ไลน์ อะไรแบบเนี้ย ผมบอกเลยนะครับว่าคุณกำลังเจอมิจฉาชีพนะครับนะ วิธีการสมัครผ่านเว็บไซต์นะครับ ก็ให้กดสมัครสินเชื่อ UOB iCASH ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมาที่หน้าแรกนะ ลงมานิดนึงเนี่ยก็จะเจอกับกรอกข้อมูล ก็ให้กรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทย หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ อีเมล ส่วนอาชีพและรายได้ต่อเดือนเนี่ยก็กดเลือกอีกทีนึงนะครับ ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็แจ้งเขาได้เลยนะ หรือว่าเราจะให้เขาติดต่อมาช่วงไหนเนี่ยก็บอกเขาได้นะครับ และก็ติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขอย่าลืมกดยินยอมในช่องเล็กๆด้วยนะ จากนั้นก็กดตกลงได้เลย ก็จะมีพนักงานติดต่อกลับมานะครับ ในเวลาทำการนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการสมัครสินเชื่อ UOB iCASH นะครับ ใครสมัครสินเชื่อตัวนี้ผ่านแล้วเนี่ยก็รบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่ากู้ได้แล้วกู้ผ่านแล้วนะครับ คุณจะบอกวงเงินด้วยก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรนะ เพราะว่าการที่คุณบอกกู้ได้แล้วเนี่ยมันทำให้คนที่เข้ามาดูคลิปผม แล้วคนเห็นว่าแบบเอ้ย คนนี้ก็กู้ได้นะ คนนี้ก็กู้ได้นะครับ เขาจะได้มีกำลังใจในการกู้อ่ะนึกออกใช่ป่ะ เฮ้ย มีแต่คนกู้ได้แบบเนี้ย เออ เพราะส่วนใหญ่นะครับ พอกู้ได้ปั๊บส่วนใหญ่ก็หายไปเลย แต่คนที่กู้ไม่ได้ก็จะมาด่าผมนั่นเองนะ ก็พูดตรงๆแล้วกันนะครับ นะ ยังไงก็รบกวนพิมพ์อีกนิดนึงแล้วกันนะว่าฟังจบแล้วก็ได้นะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับทุกข้อความที่คอมเมนต์มานะครับ ถ้าจะอยากช่วยเพิ่มเติมนะครับ ก็สมัครสินเชื่อในลิงก์ของผม หรือจะซื้อของใน Shopee Lazada อะไรเนี่ย ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ ยินดีมากๆเลยนะ และช่องนี้นะครับ ผ่อนยืมกู้ออม เป็นช่องเกี่ยวกับสินเชื่อ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้คุณเนี่ยไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายหรือไปซื้อของที่มันไม่มีประโยชน์นะครับ การกู้เงินเนี่ยกู้เพื่อสร้างธุรกิจใหม่ สร้างรายได้ใหม่ เพิ่มรายได้เก่านะครับนะ หรือว่ามันฉุกเฉินจริงๆนะครับ เข้าโรงพยาบาลอะไรพวกเนี้ยค่อยกู้เงินนะครับ ถ้าเกิดคุณไปกู้เงินในสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ย วันหนึ่งคุณต้องเอาสิ่งที่จำเป็นเนี่ยขายทิ้งทั้งหมดเพื่อมา คืนเงินกู้นะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่เจอปัญหาเรื่องทางการเงินอีกเลยนะครับนะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะ แต่ยังไงก็อย่าลืมนะ เข้ามาดูช่องนี้ได้นะครับ เข้ามาดูวิธีการกู้เงินอะไรพวกนี้ได้นะครับ และในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการทำอาชีพอาชีพต่างๆเนี่ยมาลงเพิ่มอีกทีนึงนะครับนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย